Thai GL จะ react ได้ยัง Official Overture บ้านวาทินวันนี้แท้
Thai GL จะ react ได้ยั ง
Four Element Four Element ดีดอะไร
เพลงอะไรไม่รู้ Four Element Element Element
โอเค <laughs> ก็มาปล่อยมาเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะคะ
อืม
งานโคตรโคตรละใหญ่ของ Girl Love ของปีนี้นะคะ ก็รวมทุกภาคส่วนเอาไว้ในงานนี้ละ
ใช่
แล้วก็มีการเปิดVTRที่เป็นตัวเต็มตัว Official ของเรื่องนี้ที่รวมทุกคู่ไว้ด้วยกัน
อืม อืม
คือตอนนั้นน่ะเราดูจากจอมันก็จะโฟกัสประมาณนึง
ว้าว
แล้วคือเนี่ยต้องแบบต้องถ่ายไปด้วย
ถ่าย
แล้วก็อยากจะกรี๊ดมากแต่ก็แบบต้องถ่ายไปก่อนอะไรเงี้ย
เออ ไม่งั้นมันจะมือสั่นใช่ไหมอืม
ใช่ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
จ้ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามี Membership แล้วนะคะ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก Membership นะคะ ใครที่สมัครตอนนี้ก็จะสามารถ 1 เลยค่ะ ดูคลิปล่วงหน้าได้ 1 วันนะคะ 2 ก็คือจะได้ Exclusive Content ที่เป็นแบบ Original Content สำหรับ Membership เท่านั้นด้วย
ว้า
ใครที่สนใจนะคะ
ว
กดสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ ว้าว
ว้าวอ้ายมาสี่คน
โอ้โห จากมุมสูงนี่ใหญ่มากเนี่ย
อือหือ อืมอือหืออือหือ อืมอื้อหือแข่งกันมาแข่งกันมา
ถูก แล้วเขาต้องขับให้ได้ระยะแบบเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ
อืม มาแล้วครับ
ป๊าดชุดนี้ โอ้โห
อือหือ
ประคองแบบเจ้าหญิง เห็นไหมล่ะ ความหวานน่ะ
อืม อือ
อุ้ยเพิ่งเห็นว่าแบบเป็นส้นเข็มเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้
มาแล้วครับ อุ้ยเขานั่งกับพื้นเลยเหรอเมื่อกี้
อืม
คุกเข่าเลยปะ
อืม
อุ้ย
ลงไปย่
สวยมาก
อย่อรับ เพราะว่าเออเอออ่ะ
อ่ะ
<chuckles> ไม่ต้องเปิดจ้ะเปิดเองด้วยจ้ะ
เฮ้ยมีเขาแอบมองแอบมอง
อืม แม่
โหโคตรเท่ครับผม
อื้อหือ อื้อหือ โอ้วันนี้น้ำหลายสี
<laughs>
แต่ว่า
อ๋อแล้ว <laughs>
<laughs> อืม
ลุคที่ถูกต้อง
อืม
วาทินวณิชที่ถูกต้อง
โอ้โห
เออ
เฮ้ยอันนี้
โห
ดีอ่ะ
โลอันนี้แบบสุดยอดอ่ะ
ใช่ โหสะใจที่จะได้เห็น
อยากดูสัก 1 ชั่วโมงค่ะแล้วมันไม่ยาวๆสักแบบว่า
อยากให้ยาวกว่านี้
จริง อันเนี้ยเซอร์ไพรส์จริง เพราะว่าเขาถ่ายใหม่หมดเลย แล้วมันก็อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ว่ามันไม่ใช่กองที่เราไปเข้า
อืม ใช่
เขาถ่ายใหม่ทั้งหมด
เป็นการ reshoot
เพราะเราก็จะยังไม่เคยเห็นเลย
ใช่เราก็เลยว้าวว้าว
แล้วก็ชุดด้วย
ใช่ก็เป็นแบบว่าชุดที่อุ้ยเหมือนเราอย่างที่เราอยากเห็นในตัว character อ่ะเริ่มจากพี่ดินนะขับรถมารถสีเขียว
สีเขียว
เอารถสีเขียวแล้วก็เปิดประตูออกมา
เอาอย่างแบบใด
<laughs> เออแล้วก็แบบผมไดตรงชุดสีแบบน้ำตาลเทาๆอะไรเงี้ย
ชุด แล้วข้างในก็เป็นแบบซีทรูมีความเท่
เออ
มีความสวยในคนเดียว
ใช่แล้ว
แล้วเขาประคองน้องเขาอย่างงี้ โอบเกลข้างนึงจับนี่ข้างนึงคือแบบว่าน้องรถท้องอ่อนปะลูก
แล้วก็ พี่กำลังจะบอกว่า น้องอ๋ออ๋อ
เจ็บท้องจะคลอดแล้ว
เออด้วยความที่เขารักด้วยความอบอุ่นความอย่าง
รักเมียเขา
ครับ เขาเรียกบูชาเมียครับ
อ่ะ ประคองกันไปอุ้ยแต่นี่ชอบซีนตรงบันไดมากเลยอะที่แบบว่าแบบ
อ่า
โอ๊ย ดี
ดี
ชุดนี้ดี
ชุดนี้ดีใช่
เพเปิลหล่อมาก
พี่แอปเปิลหล่อมากใช่พูดซ้ำ <laughs> แต่ว่า
เอามาพี่น้ำ
เดี๋ยวน้องมิม
อ๋อโอเค เออ
น้องมิมก็มาด้วยผมที่เป็นเคิร์ฟเคิร์ฟ
ใช่เอ้ยเป็นเหมือนคนเดียวเลยป่ะที่ทำทรงเนี้ย
ใช่
น่าจะเป็นทรงนี้เข้ากับเขามากเลยนะเป็นหน้ามาแล้วก็เป็น
ใช่
curve อะไรเงี้ย
มีความแบบให้มาดูอ่อนหวานอะไรด้วยเนอะแบบส่งไงเอออ่ะถัดมา
พี่น้ำ
ส้นเข็ม
เธอส้นเข็มแบบ บอสเล็กใส่ส้นเข็มเลยเหรออู
คือถ้าอ้ยากทำให้บอลเล็กโมโหนะ
พัว
เออ
อุ้ยแต่ดูไม่ออกเลยคือข้างบนเขาหล่อมากเลยแต่ว่าข้างล่างเป็นอุ้ยมันเป็นความสมประสานนะฮะ
ใช่ ข้างในเป็นแบบเชิ้ตสีเข้มส่วนข้างนอกเป็นสูทแบบ
สีอ่อน
สีอ่อน
แล้วก็ใส่แว่นที่แว่นแกร่มมากที่แบบเป็นเพชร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 ข้างๆ
ใช เออลายอิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้า
อุ้ยน้องชาสวยมากอันนี้เป็นกระโปรงผิว
<laughs> ใช่มีแบบ
แล้วก็มีซีนที่เขาหมุนด้วยนะหมุนกระโปรงอะเหมือนตอนที่เราเห็นตอน
เป็น
fitting อะ
อาร์ตแบบวูบเออ
ให้ความแบบเป็นน้ำหรือเปล่าเป็นคลื่น
อ่า
ชลดาแปลว่าคลื่นนี่ใช่ไหม
ใช่คลื่นของน้ำโอ้น้ำคลื่นใต้น้ำ
อุ้ยเพราะว่าเห็นคุณเขียนบอกว่า ชลดาเป็นคลื่นแล้วอโปเป็นน้ำที่เป็นน้ำนิ่งๆแล้วเหมือนคลื่นเข้ามาทำให้น้ำที่นิ่งอ่ะมีความแบบสนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม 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 ใช่เพราะว่าในเรื่องก็พอตั้งแต่ระดาเข้ามาชีวิตอโปก็ไม่นิ่งอีกเลย
<laughs> ก็จะวุ่นวายนิดนึง
<coughs> เป็นความเป็นสีสันเป็นการต้องแบบโต้คลื่นกันหน่อย เออ
เออแต่ว่าอันนี้เห็นชัด
อืม
ไม่ใช่แล้วก็ชุดส่งมากคือชุดต่างจากเจเรเจน้ำวันแรก
ใช่ <laughs>
แต่ว่านี่เป็นบอสเล็กที่แท้ทรู
อันนี้ดูแบบว่ามีความแบบ สุขุมด้วยมีความเท่ด้วยแต่แฝงไปด้วยความแซ่บอยู่เหมือนกันด้วยความแบบการใส่รองเท้าส้นเข็ม
อืม ส้นเข็ม
มาแล้วก็ลม
ลม
วายย่อเลย
โอ้คือลงไปย่อคุกเข่าอยู่ข้างล่างเบคะองค์หญิงอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าเขาต้องเป็นเขาเรียกว่าผู้ที่ดูแลเป็นองครักษ์
เออ
ปกป้องแล้วก็เลยต้องแบบว่าด้วยอ่ะถ้าเป็น detail เรื่องชนชั้นอย่างเงี้ยใช่ไหมเราว่าสามัญชนท่านเป็นองค์หญิงรัชทายาทอันดับหนึ่งที่นั่งบัลลังก์ต่างทอง
อืม เออ แห่งรัฐเมดาริน
<laughs> เมดารีนใช่ชื่อยาวมากชื่อก็เหมือนกันเลยกับเบกกี้
รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองนะคะอันนี้เป็น
อ่า เจ้าหญิงบลูแคทเธอรีนยิงมัน
เจ้าหญิงบลู ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
<laughs> บูเดเรน่าไหม
เดเรน่า
แห่งเมืองไปเลยกระดุกกึกกักชื่อยาวเกินลูก
เดี๋ยวไปท่องมาใหม่เบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองยังพูดได้ชื่อ
เซียอาร์มสตรอง อาร์มตองเลยโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ
เจ้าหญิงบูก็ต้องพูดได้แต่ว่ารอก่อน
เออ เออ ขนาดน้องเบคยังพูดรอบเดียวเลย
เออ
ก็เป็นอะไรที่ดูบุคลิกในการที่แบบดูแลเหมือนกันเพราะนี่เขาต้องใส่
อ่ะ
take care
แต่ว่าด้วยชุดของพี่ลมอ่ะไม่ได้ใส่สุดปะ
เออไม่ให้ใส่เพราะเขาจะต้องว่องไวไงเออเขาเป็น
เออ ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าเป็นสายลมที่แบบว่าคล่อง่ตัวที่จะแบบว่าพัดพาไปหลายๆที
ใช ใช่ปราดเป่รียวอ๋อใช่หลายที่แน่นอนสำหรับเรื่องนี้เคยพูดไว้ว่าไปได้เหนื่อยเลยแหละก็ต้องแบบขึ้นเหนือล่องใต้พาพระองค์หญิงเราหลบหนี
เออ พระองค์หญิง
พระองค์หญิงพระองค์เจ้าหญิงเออนี่ขึ้นบัลลังก์ต่างทองไปแล้วไง
เจ้าหญิง เออ
เออลูกฉันมาได้เสลี่ยง <laughs> ดีไม่เอาเสลี่ยงมารอ
แปลก
เออส่วนน้องเบคก็สวยสวยหวาน
เลยเจ้าหญิงชุดขาวเข้ากับน้องมากแล้วการทำผมมีแบบเก็บตรงเนี้ยให้มันดูเป็นแบบสวยหวานอะเหมือนเหมาะกับการใส่คราว
เนาะ คราว
ก็มงลงละ
princess เอ อ
ที่นี่คู่ไฟบ้าง
<laughs>
คู่ไฟที่แบบว่า
ไม่ต้องจ้ะ
คง character ตั้งแต่วินาทีแรก
ไม่ต้องจับเปิดเองได้จ้ะ
เปิดเองได้จ้ะแล้วก็จะเขกหัวอีก
เปิดไฟได้จ้ะ อืม อย่า
แล้วเนี่ย หลบอีก กลัวเมีย
<laughs> เออว่ะ
กลัวเมียนี่หว่า
<coughs> ก็กลัวนะถ้าเกิดเขาอุ๊ย
ไม่คือถ้าเป็นปกติก็ถ้าจะเขกก็ต้องสู้ป่ะอันนี้แบบหลบเอ้ยอย่านะอะไรอย่างงี้
<coughs> อ่า อย่าทำเขานะตัวเอง
ไม่ character ชัดอะชอบอะชอบตรงที่แบบว่าไม่ได้เป็นหวานไปสมดทุกคู่อะ
เออเออเออมีอะไรที่แบบว่าให้เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คู่นี้มันเอาอีกแล้ว
เออ แล้วก็ชุดก็แบบโอ้สีแดง
ไล่ฉากที่นั่งตรงบันไดแล้วแยกขาน้ำหนึ่งอะ
<laughs>
โอ้พี่ไฟโคตรเท่เลยว่ะ
ก็ผมพี่ไฟหา
สมแล้วที่ขับกระบะ
อาจิมา
สมแล้วที่ขับกระบะไล่น้องเผา
เดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวก็โดนอีก
โดนแม่มันโดนแม่มันเฉ่งทุกวันสามเวลาหลังอาหาร
เดี๋ยวต่อไปยิ่งหนักเลยอะถ้าลง character แล้วอะ
เออแล้วเขาตามหาหมามีด้วยนะเพราะว่าเขาโดนหยิกหลังแล้ว
แอะมาหมี่แหละตัวหยิกหลัง
เขา เขาเขาหาคนที่จะเข้าข้างเขาอยู่
คนที่จะเข้าข้างหนูต้องไอ้ในเนี้ยต้องเป็นป้าเว้ยเพราะว่าป้านีอะเขาจะแบบว่าในเรื่องนะคือคนที่จะโอ่ที่สุดคนที่แบบหลานชายคนดีที่หนึ่ง
อ๋อโอ้ งั้นใคร
ตามหาป้า
ตามหาป้านี
<laughs> เออ
ใครที่จะแบบว่า
มาเป็นป้านี
มาอยู่ในโพลของป้านี
เอ
<laughs> ที่จะมาแบบว่าคนที่คอยโอ๋น้องลูกไฟ
อ เออเว้ยวันนั้นเขาก็บอกเลยนะแต่ละคนก็ตามหาชาวสวนใช่ไหมพี่ดิน
ถูก พี่ดินนี่คือเขาเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนเพราะงั้นก็จะตามหา
อ่า อืม เออชาวสวนจำนวนมากก็ไปกันไปแบบติดหนวดนะใส่เสื้อลายสก๊อต
ชาวสวนจำนวนมาก ต้องละครไทยด้วยเลยต้องแบบสีช่องเจ็ด
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือติดหนวด
แล้วก็เก็บหน้าอก
ชื่ออู๊ดชื่ออู๊ดนะ
อูดฮะไปคู่พี่น้ำ
อ่า
เขาตามหาอะไร พนักงานบ้างของโรงแรมแต่ว่าให้ไปบอกกับเลขา
พนักงานจำนวนมาก เลยค่ะบอกปิดรับแล้วค่ะ
ปิดแล้วปิดรับแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
เอ อพนักงานจำนวนมองจำนวนมากอะไร
เออฉันคนเดียวก็พอแล้วคุณอ่ะ
เออ ฉันก็ปวดหัวกับฉันพอแล้วนะ แต่ว่าในเรื่อง ระดาเป็นคนที่เก่งรอบด้านไงคือเขาก็สามารถที่จะต้องการอะไรอีกล่ะ
อ่า เออก็ไม่ต้องอะไรแล้วคุณจะมารับคนเพิ่มมาเลยล่ะ
เออสรุปด้อมนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะแม่บ้าน
นี่ไม่ว่า เดี๋ยวถูโรงแรมให้
เป็นแม่บ้านแล้วกัน
ไม่ม็อบมาแล้วค่ะ เราคุยอะไรก็จะได้แบบ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อป้ามาทำความสะอาดค่ะแล้วเป็นสาววายเก็บ moment
เออห้องเนี้ยคนทำความสะอาด10 กว่าคน
เออทุกคนแบบว่าอยู่ feel แบบว่าจังหวะ comedy ที่แบบว่าเจ้านายคุยกันแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วพอเจ้านายหันมาว่าอ๋อแยกย้าย
เออ
comedy
เปลี่ยนจากพนักงานเป็นหาแม่บ้านนะ
แม่บ้าน
โอเค
พี่ลมอันนี้
ตามหาโจร <laughs> จำนวนมากพี่จะไปจับพี่เฉพาะพี่อ่ะหนีพี่ยังจะต้องรับโจรจำนวนมาก
แล้วอะไรได้เพราะว่าองครักษ์เขาก็เป็นแล้วไง
อ่า
สายลับไหมที่แบบว่าคอยทำงานอยู่สายลับที่คอยสอดส่อง
เป็น spy เหรอ
อยู่เบื้องหลังว่าแบบอุ้ยช่วยเหลือไงช่วยเหลือ
เออ รับ spy จำนวนมากไหมเออ
spy ที่เป็นขวด <laughs> อ่ะอย่างนั้นดีกว่าอย่ารับโจรเพิ่มเลยเพราะว่าน่าจะเยอะแล้ว
เออ ใช่ตอนเนี้ยมิจฉาชีพเต็มเลย
คุณจะเหนื่อยนะคุณ
ใช่
ใครอยู่ตำแหน่งไหนแต่ละบ้านก็มาคอมเมนต์กันได้ <laughs> อยากจะเป็นอะไร
รับคนสวนแม่บ้าน
คนสวน แม่บ้าน
spy
spy
ปานี
ปานีไม่รับนอกเหนือจากนี้นะคะเพราะว่าเขามีแล้ว
เออใช่
ไม่รับสะพงสะพายอะไรเพิ่มนะคะ
สะใภ้ใหญ่สะใภ้รองสะใภ้สามสะใภ้สี่
มีแล้ว
ครบ จบเธอจะมาเป็นแบบ
เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่ได้ก็ <laughs> ประมาณนี้
เออไม่งั้นเราจะไปเรื่อยออกทะเล
เอาไว้ก็จะยาวและก็สำหรับเบื้องหลังนะคะกองถ่ายนะคะทุกคนลงไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะไปดูได้นะคะโดยละเอียดนะคะก็ไม่ได้มีการลงภาพลงคลิปนะคะเพราะว่าเรื่องของสัญญาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ทุกคนเห็น
จ้า ภาพก็จะมีแค่พี่กับแคทนี่แหละ
ใช่ ว่าแบบไปเข้ามาจริงๆนะ
เออ
แต่ส่วนของ VR นี้ก็คือไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็เห็นครั้งแรกพร้อมทุกคนแล้วก็รอที่จะได้ดูซีรีส์นะคะ
อืม
อัปเดตรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าก็คือทางช่อง
จ้ะ
7 นะคะ ประกาศแล้วว่าจะลง on air ทุกวันเสาร์ตอนสองทุ่มครึ่งไม่ใช่การเช่าลงแต่เป็นการมอบเวลาที่ดีที่สุดให้กับทาง
อืม อืม
Project 4 Element นะคะ
ได้จ้า
ก็ทุกคนก็รอติดตามกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าวันที่ 4 ป่ะกรกฎาค
กรกฎา
มวันมงคลที่จะมีการสมรสไม่ใช่
ใช่ทุกคนจะแต่งงานกันเป็นการผูกมัด
เขาคือเป็น การบวงสรวง
อ่า
โอ้โหเกือบลืมแล้วเนี่ยเกือบจะไปมงคลสมรสแล้วเหมือนกัน
<laughs> ใช่กำลังงงไอ้เหมือนมงคลสมรส
แล้วก็ระหว่างคิดก็อะไรวะวันอะไรวะ บวงสรวงนะคะทุกคนก็จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกจะมี
<laughs> เป็นการเขาเรียกว่าบวงสรวงสมรสใช่ปะ <laughs> จะเอาให้ได้
บวงสรวงซีรีส์นี่แหละ
อืม
ก็แต่ก็หวังว่าทุกคนจะจอยแล้วก็มีความสุขกับโปรเจกต์นี้เนาะแล้วก็จริงๆอะเรื่องของการ
อืมใช่
train อะไรมันก็เป็นเรื่องที่แฟนคลับอะอยากจะทุ่มเท
อืมอยากจะ support
ใช่เพื่อให้เหมือนแบบทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคู่นี้คู่นี้หรือว่าทางโปรเจกต์อะมีการที่แบบ
อืม เขาเรียกว่าแบบ
คนที่อยาก support สนับสนุนเป็นจำนวนมากเขาเรียกว่าวัดกันด้วยตัวเลขอะ
อืม อืมอืมอืมเออเออมัน
เอาให้เห็นภาพเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันคือความรักของทุกคนแหละที่มีให้
ใช
กับโปรเจ่กต์นี้กับเหล่าบรรดาศิลปินทุกคนเนาะอืม
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าแค่ก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับโปรเจกต์นี้ที่แบบอาจจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเดี๋ยวจะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวติดตามทาง
จ้า
account ของ 4Elements GL นะคะแล้วก็ฝากติดตาม Thai GL จะไม่ได้ยาทุกช่องทางนะคะถ้าจะมีข่าวสารอะไรก็ติดตามทาง X แล้วก็ Facebook ส่วนพวกคลิปพวกอะไรก็ติดตามทาง YouTube แล้วก็ TikTok ได้เลยแล้วก็เรามีเรื่องของ Membership ด้วยนะคะทุกคน
อ่าใช่ค่ะ
Membership 50 บาทนะคะก็จะได้ชมคลิปก่อนใครเลยล่วงหน้า 1 วันแล้วก็ถ้าอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษมาเพิ่มอีกนะคะอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
จ้า
Membership
อืมใช่ใช่
เราจะทยอยทำคอนเทนต์มาให้ดูกันแน่นอนค่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะอย่าลืมนะคิดเห็นยังไงแล้วก็อยากสมัครตำแหน่งไหนในแต่ละบ้านแต่ละอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อืม ฟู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 ขับรถออกไปจากเขา
ต้องทำไมไม่เอารถไม่เอาเพลงที่ไทยยัง
เราไม่เป็น
Thai GL จะ mass ได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตาม Thai GL จะ mass ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละ50 บาทมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ